สวัสดีนักลงทุนและนักเก็งกำไรทุกๆท่านครับ ผมโค้ชก๊อฟ SUCCESSTRADER888 นะครับ สรุปข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับของ Forex ก็คือในขณะที่ Forex นะครับ ยังมีข้อดีอีกหลายอย่างเลยคือ 1 มีสภาพคล่องนะครับสูงนะครับ การซื้อขายเนี่ยเร็วนะฮะเนื่องจากตลาดเนี่ยที่เป็นตลาดที่มีความใหญ่มากอย่างที่ผมบอกไปครับ มีมูลค่าทางการซื้อต่อวันซื้อขายต่อวันเนี่ยสูงถึง 5 ล้านล้านดอลลาร์เลยทีเดียวซึ่งถือว่าสูงมากๆนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับตลาดหุ้นนะครับ NYSE ของสหรัฐที่มีมูลค่าประมาณแค่ 20,000 ล้านดอลลาร์ต่อวันเท่านั้นเองนะฮะส่วนข้อเสียของ Forex หลักๆ แล้วก็คือนะครับยังคงเป็นเรื่องของความเสี่ยงนะฮะที่สูงมากนะครับ คำพูดนี้อยากให้เราคิดไว้เลยนะครับว่าอาจจะทำให้เราหมดตัวภายในพริบตาได้เลย รวมถึงยังไม่มีโบรกเกอร์ในไทยนะครับ เพราะการเล่น Forex นั้นนะครับยังไม่มีการรองรับอย่างถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทยทำให้โอกาสที่จะถูกหลอกเนี่ย ได้ง่ายนะครับ หากเราเลือกโบรกเกอร์ที่ไม่มีมาตรฐานนั่นเอง สรุปแล้วก็คือ Forex นะฮะเหมือนกับการลงทุนประเภทอื่น ๆ ที่มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อมีคนได้กำไรแล้วเนี่ยก็ย่อมมีผู้ที่ขาดทุนเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นครับก่อนที่เราจะตัดสินใจเข้ามาในตลาด Forex เนี่ยควรศึกษาข้อมูลต่างๆ ให้ดีเสียก่อน ไม่ว่าจะเป็นวิธีการซื้อขายเครื่องมือ รวมถึงความรู้พื้นฐานนะครับด้านการลงทุนเพื่อที่จะได้ประสบความสำเร็จใน การลงทุนหรือเก็งกำไรอย่างแท้จริงนั่นเองนะครับ 4 ข้อหลักๆที่ผมอยากจะฝากไว้สำหรับคนที่กำลังจะเข้ามาในตลาด Forex นะครับก็คือ 4 ข้อสำคัญในตลาด Forex คือ 1 mindset สำคัญที่สุด หลายๆคนครับเข้ามาสู่ตลาดนี้รวมถึงการซื้อหวย รวมถึงการเล่นหุ้นต่างๆเนี่ย mindset ของเขาคืออะไรครับ มาพร้อมกับความโลภด้วยความที่อยากได้อยากได้ ถ้าเราอยากได้กำไรวันละ 1,000 เหรียญนะครับ วันละ 10,000 เหรียญหรือว่าวันละ 100,000 เหรียญนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ เราก็จะต้องคิดด้วยว่านะครับเราอาจจะมีโอกาสเสีย 1,000 เหรียญ 10,000 เหรียญหรือ 100,000 เหรียญด้วยนะครับ และการลงทุนมีความเสี่ยงครับ ทุกธนาคารนะครับจะมี ตัวเล็กๆใต้ล่างเวลาเขาโฆษณาก็คือทุกการลงทุนมีความเสี่ยง เราไม่สามารถที่จะเข้าไปซื้อหุ้นโดยตรงได้ เราจะต้องผ่านโบรกเกอร์ แล้วเมื่อเรามีโบรกเกอร์ครับ โบรกเกอร์จะทำหน้าที่แทนเรา แล้วเขาก็จะเก็บ นะครับค่าบริการ เมื่อเราแค่ ยัง แค่กดซื้อไปเนี่ยนะฮะเราถือว่าเราติดลบก่อน เพราะจะต้องมีการอาจจะต้องจ่ายค่าบริการของโบรกเกอร์ทำให้การลงทุนหรือการเก็งกำไรเนี่ยมีความเสี่ยงนะครับ ข้อต่อมาครับบางคนครับอย่าชอบเล่นแบบการพนันคืออะไรครับ คิดจะ Buy ก็ buy คิดจะ sell ก็ sell เล่นแบบคันมือเล่นแบบตามอารมณ์ไม่ได้มีการวิเคราะห์พื้นฐานปัจจัยเศรษฐกิจทางการตลาดการดูกราฟการดูเทคนิคกราฟการดูข่าวต่างๆเลยนะครับทำให้หลายๆคนนะฮะ เสียนะครับในตลาด Forex เนี่ยมากกว่าได้นะครับทำให้ภาพลบของตลาด Forex เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นแชร์ลูกโซ่หรือว่า Money Game นะฮะทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่กล้าเข้ามาแต่คนไทยนะครับหรือว่าหลายๆคนที่เข้ามาตลาดนะครับรู้ทั้งรู้ว่าตลาด Forex มีความเสี่ยงมากกว่าความได้นะครับ มีความเสี่ยงนะครับแต่เหมือนเพลงเพลงหนึ่งครับที่เขาบอกว่ารู้ว่าเสี่ยงแต่ยังคงต้องขอลองนะฮะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอาจจะอมยิ้มว่ากูฉันนี่แหละฉันนี่แหละนะฮะฉันนี่แหละเป็นแบบนี้ได้เลยนะสุดท้ายครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะได้กำไรในขณะที่คุณได้กำไรครับคุณไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วเพราะได้กำไรเราก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แต่เมื่อถ้าเราขาดทุนครับเราจะต้องบริหารจิตใจเราจะต้องบริหารเทคนิคเราจะต้องดูแลตัวเองให้ได้อย่าเอาเงินร้อนนะครับอย่าเอาเงินกู้อย่าเอาเงินที่เพิ่งไปค่าเทอมลูกนะครับมาเล่น เพราะถ้าคุณเอามาเล่นตรงนั้นนะฮะแล้วมันเสียขึ้นมานะฮะคุณจะรู้สึกอันแรกนะรู้สึกตัวร้อนทั้งที่อากาศเย็นนะก็จะรู้สึกตัวร้อนนะครับอันที่2ก็จะรู้สึกปวดหัวอันที่3ก็รู้สึกเครียดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาด Forex นะฮะมีความเสี่ยงมากกว่าที่จะได้แต่ อย่างที่บอกครับทุกคนเนี่ยก็หวังว่าอยากจะได้ต้องปรับ mindset กันให้ถูกต้องเพราะฉะนั้นครับโค้ชกอล์ฟ Success Trader นะครับก็มาแบ่งปันนะครับแนวความคิดนะครับในตลาดนะครับแบบคร่าวๆว่า Forex คืออะไรใน part ต่อๆไปจะมี ประโยชน์นะครับจะมีข้อมูลความรู้ดีๆนะครับมาฝากอย่างต่อเนื่องอย่างไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน YouTube รวมถึงติดตามเพจแล้วก็เว็บไซต์ต่างๆด้วยนะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนขอให้ทุกคนพอร์ตฟ้าฟ้าฟ้าแล้วก็ฟ้าตลอดปีและตลอดไปครับสวัสดีครับ